โอ้โหตอนนี้ไดโนเสาร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับเดินมา ฮ่าฮ่าคิดว่าป๊าจะตกใจเหรอครับป๊าป๊าไม่กลัวหรอกครับ ตอนนี้ปังเอิงก็กำลังขึ้นไปแล้วนะครับโอ้โห เล่นอะไรดีเล่นอะไรดี สไลด์ลงมาแล้วครับปังเหลย สไลด์ลงมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็จะขึ้นฝั่งนี้โอ้โห จะขึ้นได้เหรอปังเหลย ป๊าป๊ามาดูกันว่าจะขึ้นได้ไหม ส่วนนี้เอิงก็อยู่ข้างบนนะครับไม่รู้จะลงฝั่งไหนดี ลงฝั่งนู้นแล้วกันก็เลยลงไปนะครับ ลงไป เอาเลย ลงไม่ได้อันนั้นไม่ใช่สไลเดอร์นะครับปังเอิงจ๋า เราไปดูกันว่าปังเอิงจะลงได้ไหม ลงได้อย่างเร็วอะ ลงได้เร็วมากเลยครับตอนนี้เราก็รอดูนะครับว่าปังเหลยจะขึ้นได้ไหมครับ โอ้ยปังเอ๋ยจะขึ้นได้ไหมครับวันนี้ มาดูกัน โอ้ยขึ้นไปแล้วขั้นหนึ่ง ไปแล้วครับเมื่อกี้ปังเหลยก็วิ่งไปฝั่งนู้นแล้ว ปังเอิงก็ไปฝั่งนู้นแล้วไปกัน มาดูกันว่าเขาจะขึ้นไปทางไหน ปังเหลยก็ขึ้นไปฝั่งนู้นนะครับเดินขึ้นไป จะเข้าอุโมงค์ไหมครับ ไม่เข้านะครับโอ้ยเล่นอันนั้นก่อน แล้วก็เข้ามาที่อุโมงค์นะครับปังเอิงก็ยังเข้า ค่อยๆเดินขึ้นบันไดอยู่นะครับ แล้วก็เข้ามาโอ้โห ไปแล้วโอ้โหสไปเดอร์แมนมาแล้ว แล้วปังเอิงก็มา อันนี้คืออะไรครับ ว้า ปังเอิงก็มาแล้ววิปังเอิงมาแล้วจ้า แล้วก็ ปังเอิงถ้าเจอผี ยังไง โอ้โห ถ้าเจอผียังไงเลย อันนี้คือผีนะครับดูครับโอ้โหน่ากลัวมากเลยนะครับ <laughs> น่ากลัวมากเลย ยีเอิงก็เข้าไปแล้วแล้วก็ออกมาอีก ตอนนี้ก็กำลังจะ ลงไปฝั่งนู้นนะครับฟิว แล้วก็ออกไปฟิว ลงไปแล้วแล้วก็มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้แล้วก็ จะขึ้นไปไหมครับ จะขึ้นไหวไหมครับ จะขึ้นไหวไหมครับ เลยจะขึ้นไหวไหมครับขึ้นไม่ไหวครับก็เตรียมมาฝั่งนี้นะครับมาฝั่งนี้แล้วก็ขึ้นไป โอ้โห แล้วก็มาเจอกับไม้นะครับ แล้วก็ออกไปลงมานะครับ อันนี้คือท่าลงบันไดของปังเหลยนะครับ ไปเรียนมาจากไหนครับลงท่านี้ ลงมาก็ต้องเก๊กนิดนึงนะครับ เก๊กเสร็จแล้วก็ไปต่อนะจ๊ะเราไปหาปังเอิญกันดีกว่าเลยไปหาปังเอิญกันดีกว่าปังเอิญไปฝั่งนู้นแล้วไป โอเคตอนนี้เราก็กำลัง มาหาปังเอิญนะจ๊ะ นี่จ้ะ ปังเอิญก็อยู่นี้เมื่อกี้ก็เรียกแล้วพี่ปัง ทำไมจ๊ะมีอะไรคะ มีอะไรคะ พี่ปังก็มาแล้วครับปังเอิงก็มาแล้วปังเอิงก็เล่นไซเดอร์ฟิว โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ล้มเหรอเลยล้มเหรอ <laughs> โอ้โหล้มแล้วปังเอิง พี่ปังเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้มาดูสิ พี่ปังเลยเป็นอะไรอุ้ยน้องวิ่งมาเลย มาดูสิเขาเป็นอะไรตื่น <laughs> อ้าวมือแตะนี่นึงตื่นแล้วโอ้ ตื่นแล้ว เลยตื่นแล้วครับโอ้โหตื่นแล้ว เลยก็ขึ้นไปตอนนี้ก็ขึ้นไปอีกรอบนึงนะครับ โอ้โหขึ้นไปแล้ว แล้วปังเลยก็มาปังเอิงอ่ะปังเอิงก็กำลังมาอยู่นะครับปังเอิงก็กำลังมา เดินมาสวยๆจ้ะนี่จ้ะ มา เลยทำไมนอนแล้ว เลยครับ เอิญครับมาฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้ เราก็จะให้ปังเอิญเข้าฝั่งนี้นะครับ นี่เลยจ้าเข้าตรงนี้เลยจ้า มาดูกันว่าปังเอิญจะกล้าไหมครับปังเอิญจ๋า มาฝั่งนี้ปังเลยมาฝั่งนี้เลยค่ะโอ้ยเห็นพี่มาปังเอิญก็จะมาแล้ว ปังเลย ก็ลงมาก่อน โอ้โห แล้วก็ปังเอิญก็ลงมา <laughs> ปังเอิญทำท่าตกใจเมื่อกี้ตกใจเหรอเอิญ ปังเอิญตกใจแล้วเมื่อกี้ ปังเอิญก็ตกใจมากๆอุ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย บินไปทำไมเนี่ย คันไม้คันมือเท่านั้นแหละครับป๊าป๊าไม่มีอะไรทำก็ บินไปอย่างนั้นแหละค่ะนี่ครับ ดูครับสองคนโอ้ดูพี่ๆเขาเหรอปังเหลย ดูพี่ๆเขานะครับปังเหลยก็ดูพี่ๆเขา แล้วปังเอิงมาฝั่งนี้อีกแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหเข้าไปแล้ว เรามาดูกัน เข้ามาในอุโมงค์นี้อีกแล้วนะครับ เราก็มาเจอกันตรงนี้โอ้โห เลยจ๋า โอ้ยปังเลยก็มาเดินอะไรเนี่ยโอ้ยส่วนปังเอิงก็กำลังเข้ามาในอุโมงค์มาจากในอุโมงค์โอ้ยปังเลยทำอะไรครับ เกาะไว้แน่นๆเลยนะครับโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวป๊าป๊าจะไม่ช่วยแล้วแล้วจะดูครับโอ้โหสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสองข้างโอ้โหอย่างเท่ครับเยอะว้ายเยอะเป็นไรคะ โอเค ยังก็เข้ามาในอุโมงค์นี้นะครับสไลเดอร์เลยนี่นะครับ จะลงไหมมาจะลงมาไหมครับโอ้โหลงมาแล้วพี่ปังครับน้องลงมาจากฝั่งนี้แล้วเร็วแล้วก็พี่ปังก็ตามมาด้วยพี่ปังนะครับพี่ปังเลย มา หนึ่งสองสาม อ้าวทำไมไม่มาเนี่ยโอ้ยมาแล้วทำไมมาช้าจัง อะไรครับตูนนะครับการ์ตูนก็อยู่นี่ โอ้โหรักการ์ตูนแต่ว่าการ์ตูนเก่าไปหน่อย <laughs> จะไปจุกเขาได้ไปเล่นต่อไปเล่นต่อกันไป โอ้โหโอ้โหเราจะขึ้นจากตรงนี้เหรอ ขึ้นได้เหรอ มาดูกันนะครับว่าปังเหลยจะขึ้นได้ไหม มาดูกันนะครับว่าปังเหลยจะขึ้นได้ไหม โอ้ยขึ้นไม่ได้นะครับขอลงดีกว่าดีแล้วครับตัดสินใจลงนะครับเพราะว่ายังไม่สายเฮ้ยไม่ใช่ป๊าป๊าพูดผิด จะขึ้นอีกรอบนึง จะขึ้นอีกรอบนึงไหม ไม่ขึ้น หญิงเอิญเรียกป๊าป๊าอีกแล้วครับ เดี๋ยวป๊าไปหาหญิงเอิญก่อนนะครับ มีอะไร มีอะไรครับ มีอะไรครับ นี่ สไลด์ลงมา
แข่งกันนะ
แข่งกันเหรอมาดูกันว่าใครจะชนะกว่าเร็วกว่า ลงมาเร็วลงมาเร็วเพื่อนๆเขารออยู่ครับ สไลด์ ใครชนะ เลยเหรอ ก็วิ่งไปอีกรอบนึง เขาจะแข่งอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้ปังเหลยหรือว่าปังเอิญชนะไม่แน่ใจนะครับ เมื่อกี้ปังเหลยหรือว่าปังเอิญชนะครับ
ชนะ
เหลยชนะเหรอ
เอิญคนเดียวนะเลย
ลงมาเลยลงมาเร็ว 1 2 3ไป ไม่ลงเหรอ <laughs> เยอะมีอะไรคะเยอะ โอ้โหไปแล้วพี่ปังไปแล้วโอ้โหแล้วก็หญิงเอิญก็ตามมา ปังเอิญก็ตามมา โอ้ยมาแล้วครับตอนนี้มาแล้ว ปังเลยมาแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้ไปไหนมาครับ มาแล้ว ป๊าก็จะขึ้นไปด้วย ตอนนี้กำลังขึ้นไปนะครับปังเอิญก็วิ่งมาแล้วโอ้โห วิ่งมาแต่ไกลโอ้โหโอ้โหตอนนี้หญิงเอิญกำลังขึ้นมาจ้า ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยโอ้โหสองเท้าเก้าขึ้นมาเลยเลยเฮ้ยทางนู้นมีไดโนเสาร์ดู เฮ้ย เอิญกลัวไหม <laughs> ไดโนเสาร์ก็แค่นี้เลยบอกไม่กลัวหรอก
ไดโนเสาร์
เนี่ยเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ ไปแล้วไดโนเสาร์ บอกว่าไดโนเสาร์ไม่กลัว ไปเราก็ขึ้นไปแล้วเลยสไลด์ลงไป ไม่สไลด์เหรอ โอเคไปตรงนู้นแล้วไปตรงนู้นแล้ว ลงไป ลงไปแล้วว้ายแล้วมีการหันกลับมาแล้วก็ออกไป ปาเอิญก็อยู่ตรงนี้นะครับ ทางขึ้นมีไม่ขึ้นนะครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นมาจากฝั่งนี้ ดูกันว่าจะขึ้นมาได้ไหมครับ โอ้โหขึ้นมาได้ไหม ขึ้นมาได้ครับโอเคปังเอิญขึ้นมาแล้วปังเลยก็ขึ้นมา ปังเลยก็ขึ้นมาได้แล้วโอ้โหเก่งมากเลยครับ โอ้โห โอ้แล้วก็ลงไปนะครับ สไลด์ลงไปนะครับ โอ้โห ลงไปแล้ว สองพี่น้องตอนนี้กำลังไปฝั่งนู้นแล้วครับ เล่นกันสนุกเลยครับ ผมก็จะอยู่ฝั่งนี้เอาแล้วกันดูพวกเขาเล่นกันนะครับ ดูตอนนี้ก็ปังก็ยืนมองอยู่ว่าป๊าป๊ามาหรือเปล่านะ ป๊าป๊าไม่มานะครับตอนนี้กำลังเข้าไปแล้ว เลยปังเหลยกำลังจะออกมา ปังเหลยออกมาแล้วนี่ครับปังเหลยออกมาแล้ว รอน้องอยู่ครับตอนนี้รอน้องอยู่สองพี่น้องก็คือเล่นกันสนุกมาก นะจ๊ะ แล้วก็ลงไปลงไปแล้วลงไปแล้ว ลงไปแล้วฟิวปังเลยออกมาแล้วนะครับอู้ ออกมาแล้วแล้วก็ปังเอิง ปังเอิงออกมาปังเลยวิ่งมาแล้ว วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาโอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตอนนี้ก็กำลังดูอยู่นะครับดูกับป้าอยู่นะครับ ต่อซับ โอ้โหตอนนี้ลงมาแล้วฟิว เอาจะขึ้นอีกรอบ เมื่อกี้เหลือขึ้นได้เปล่า เมื่อกี้เหลือขึ้นได้ไหมครับ เฮ้ยตอนนี้กำลังขึ้นอยู่นะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ <laughs> ท่าประจำตัวอันนี้คือท่าประจำตัวเลยๆใช่ไหมครับ ท่าสไปเดอร์แมนคือท่าประจำตัวของเลยๆนะครับ โอ้โหตอนนี้ก็ลงไปแล้วสีเขียวตรงนี้นะครับ ลงไปอีกรอบนึง วิวโอเค อะไรนะครับ ตอนนี้ไปหากระแลวแล้วโอ้โหตอนนี้กระแลวอยู่ตรงนู้นนะครับ ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้กำลังไปหาแล้ว น้องก็รีบหนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้วเยอะปังเลยก็ตามอยู่ ปังเลยก็ตามอยู่ปังเอิงออกมาแล้วหนีไปแล้ว หนีไปแล้ว ปังปัง รอพี่ปังเลยพี่ปังเลยออกมาเฮ้ยไปตาม